ครับสวัสดีครับ
อ่ะอยากให้พี่เป๊กพูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงอะไรบ้าง
สวัสดีครับพี่จักริน ครับผมงานวันนี้เนี่ยครับก็จริงๆแล้วผมเนี่ยทำผลิตภัณฑ์ ColourSoul นะครับมา 4 ปีแล้วนะครับมีประมาณ3เวอร์ชันแล้วนะครับก็วันนี้ก็เลยอยากจะเอาภาพต่างๆที่เราไปถ่ายทำกันมาแบบไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศที่ไทยหรือที่ไหนก็ตามครับกับ น้ำหอม ColourSoul เนี่ยนะครับอยากจะมา โชว์ให้แฟนๆได้ดูกัน แล้วก็เป็นการขอบคุณแฟนๆด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ผลักดันให้น้ำหอมของเราก็ได้มี3กลิ่นละ ใช่ครับ
แต่ละภาพมันมีความหมายยังไงบ้างอ่ะพี่เป๊ก
ครับผมจริงๆต้องให้เครดิตน้องแฝดนะครับ ก็คือแฝดเป็นช่าง ภาพที่ประจำตัวผมเลยนะครับ ที่เขาจะรู้มุมและรู้ไลฟ์สไตล์ รู้การ movement ของผมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นผมก็ต้องให้เครดิตแฝดนะครับว่า เขาถ่ายออกมาแต่ละภาพเนี่ยมันก็มี mood ที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง เราก็ ในการโชว์ในวันนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นโชว์ของภาพที่เราถ่ายน้ำหอม Secret นะครับ มี Secret และ Breath
ค่ะ
แล้วก็Midnight Kiss ที่อันต่อที่เป็นอันล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มันก็จะมีความแตกต่างกันครับ
ภาพต่างๆไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะพี่จริงมีเยอะมาก
จริงๆมีเยอะครับ แต่ว่าก็วันนี้เอาภาพที่เป็นพิเศษแล้วก็ แบบเหมือนยังไม่ค่อยได้มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มาอวดกันนะครับ
จริงๆภาพนี่คือเราตั้งใจไปถ่ายหรือว่ามันเป็นการ snapshot หรือว่ายังไงบ้าง
เป็นการ snapshot นะครับ แล้วก็ บางทีก็เป็นแบบมุม product อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
เราบรรยากาศแบบว่าที่ไหนรู้สึกว่าทำงานยากที่สุด
ที่ไหนที่ไหนทำงานยากที่สุดจริง ๆ ก็ไม่มีนะครับแต่มีแต่ความสนุกนะครับ ก็จะมีที่อิตาลีนะครับเซงกิเตเร่นะครับ ที่เราจะต้องแบบ เหนื่อยขึ้นรถไฟไปเมืองนึงไปอีกเมืองนึงไปอีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ แต่เรียกว่าสนุกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าแต่ละภาพก็เป็นความทรงจำใช่ไหมคะพี่เป๊ก
ใช่ครับใช่ครับเป็นความทรงจำของผมแล้วก็ ใครจะไปเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งเราจะได้มี Product ที่เป็นน้ำหอมของเรานะครับ และได้รับการต้อนรับแบบอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับสำหรับ การ support แล้วก็ทำให้มี Secret ในทำให้มีColourSoul ในวันนี้ครับผม
อย่างน้ำหอมสามกลิ่นแสดงความเป็นตัวตนเป๊กยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็คือกลิ่นแรกก็จะชื่อว่าเป็น Secret ใช่ไหมครับ ก็จะแบบเซ็กซี่แล้วก็ลึกลับนิดนึงนะครับ อันที่สองชื่อ Breath นะครับสดชื่นหอมครับ Midnight Kiss ก็จะเป็นอะไรที่แบบลึกลับแล้วก็แบบ แล้วก็เซ็กซี่นิดนึง
กลิ่นไหนพี่เป๊กใช้บ่อย
จริงๆผมชอบทุกทุกอันนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว เราไม่ได้คือเราไม่ได้เอากลิ่นมาเองว่าเรามาอะไรแบบว่าทำอะไรเราต้องพิถีพิถันแบบผสมเองอะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมาะกับ กลิ่นที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าใช้เสร็จแล้วเหมือนเป๊กอยู่ในใกล้ๆเราเลย
ประมาณนั้นนะ
เป๊กก็จะวนอยู่รอบๆตัวเรา
วนอยู่เลยครับ
อย่างวันนี้ก็คือเซ็กซี่ก็คือดูชุดก็คือแบบว่า
อ่า
ถ้าถอดได้พี่ว่าถอดดีกว่าดู ไม่ดูชุดบางเบามาก
แฟนๆเรียกร้องว่าถอดตีทูได้ไหมคะพี่เป๊ก
เอาเลยครับ เดี๋ยวก็ได้เห็นช็อกชิปครับ
อ่าอ่า
เป็นที่ผ่านมาคือยอดขายคือเกินเป้าไหมคะ4 ปีที่ผ่านมา
โอเคครับก็จริงๆขวดไซส์ปกติเนี่ยเราขายหมดกันไปแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้เราอยากจะมาให้ทุกคนทำความรู้จักกับ น้ำหอมของผมทั้ง 3 กลิ่นนะครับ มาในแพ็กเกจเดียวกันนะครับเพิ่งเราออกมาอันนี้เนี่ยยังมีอยู่นะครับ เป็นขวดเล็กไซส์30 ml นะครับ เป็นแบบ travel set น่ารักมากๆครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกัน แล้วก็เผื่อว่าทุกคนจะชอบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
กระแสตอบรับดีแบบนี้อยากจะต่อไหมคะ
ก็คิดว่าน่าจะมีนะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนยัง
อ่า
support และยังจะให้แบบว่า อยากจะให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมอ่ะถามถึงความสำเร็จของธุรกิจบ้างพี่เป๊กค่ะพี่เป๊กมองธุรกิจนี้ยังไงบ้างในมุมของเป๊กเอง
ที่ผ่านมามีการแข่งขันสูงมะ
ครับผมก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากแล้วครับ ต้องขอบคุณต้นสังกัดนะครับ ที่ให้โอกาสขอบคุณแกรมมี่ ขอโทษนะครับ ขอบคุณแกรมมี่นะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ทำสิ่งที่ผมแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยครับ
ธุรกิจของศิลปินของดาราเองอาจจะต้องมีสองอย่างพี่เป๊กคืออาจจะง่ายต่อการขายแต่ว่าอีกอย่างก็คือ feedback อาจจะมีทั้งลบง่ายมากด้วยเหมือนกันพี่เป๊กรับมือยังไงกับเรื่องแบบนี้อะครับพี่
ยังไงนะครับ
ดาราเองเขาจะอาจขายของอาจจะมีแบบ feedback สองอย่างคือดีกับไม่ดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ feedback มันจะง่ายมากพี่เป๊กรับมือยังไงกับเรื่องแบบนี้
ยังไม่เห็น feedback ที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็เห็นแต่ว่าก็ หอมดีกลิ่นดีอะไรอะไรแบบนี้ก็จะมีบ้างอะไรที่จะบอกว่า แบบแต่มันเป็นคือส่วนน้อยนะครับ แต่ส่วนมากก็คือจะชอบ Product ของเรา แล้วก็ packaging อะไรอย่างเงี้ยเราตั้งใจทำอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แฟนๆมาเยอะเหมือนเดิมเลยรู้สึกไงบ้างคะแบบแฟนๆแบบไม่ได้แบบเจอกันแบบพักหนึ่งแล้ว
ก็ดีใจนะครับ ยังไม่เห็นแฟนเลยนะครับ ตอนนี้
ข้างหลัง
เยอะมากนะครับ
เขามา support นะคะแล้วเขาทราบโปรเจกต์นี้แล้วเขาว่ายังไงบ้างเอ่ยกับน้ำหอม
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ travel set นะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วเผื่อใครจะเดินทางนะครับ ก็จะ แนะนำให้แบบว่าเนี่ยเรามีขนาดเล็ก 30 ml นะครับ เผื่อใครจะแบบเอาไปฝากใครปีใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถดูได้นะครับ แบบว่าเผื่อใครสนใจครับ
ทุกการ
ถ้าแซวไปก็เป็นพ่อค้าท่านหนึ่งได้ไหมคะแบบเป็นแบบพ่อค้า
ขายเลยเหรอครับ ก็ไม่ขนาดนั้นครับ ขายยังไม่หมดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
เห็นว่าถ้าซื้อไอ้ gift set ไอ้แพ็กเกจไปก็สามารถมาร่วมลุ้นกับรูปนี้แต่ละรูปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือจะได้รูปภาพไปเลยครับใช่ครับ
สุ่ม จริงๆพี่เป๊กได้เห็นรูปหมดทุกรูปใช่ไหมที่มาแขวนอ่ะ
ยังไม่ได้เดินดูเลยนะครับ
จริงๆเราชอบรูปไหนถ้าเราได้ เราคิดว่ารูปไหนมันดูแบบ
จริงๆผมคงชอบทุกรูปหรอกครับเพราะว่าแต่ละรูปเนี่ยเป็นรูปที่มันมาจาก คอนเซปต์ของ น้ำหอมในแต่ละรุ่นนะครับบางภาพมันคือแบบ มันแบบ มันไม่ได้ถ่ายที่แบบ เราไปถ่ายหลายที่มากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกเป็นความทรงจำที่ดีที่ เราได้เก็บไว้อะครับ
พี่เป๊กเลือกมาเองทุกรูปเลยไหมคะขอดู ขอชื่อ พี่เป๊กเลือกมาเองทุกรูปใช่ไหมคะ เลือกมาเองทุกรูปใช่ไหม
เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยกันกับพี่ที่แกรมมี่ได้เลือกกันนะครับอย่างรูปอันเนี้ยใครจะไปคิดว่ามันเป็นภาพที่ออกมาใช้งานได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นภาพที่ผมถ่ายเล่นๆกับ คุณแฝดเขาในห้องนอน นะครับแต่มันดันออกมาเป็นภาพที่เป็น key visual ได้เลย
พี่เป๊กฝากแล้วกันค่ะพี่เป๊กค่ะเชิญชวนค่ะแฟนๆแล้วกันค่ะพี่เป๊ก
เอาพี่ช่างภาพมัน
ครับผมก็ขออนุญาต hard sell เลยนะครับ
hard sell เลยค่ะพี่เริ่มเลยค่ะ
อ่ะโอ้ช้อปปิ้งมาเลยป่ะอ่ะ15 วิอ่ะอ่ะอ่ะพี่
ยกเลยค่ะ
ครับผมก็คือ
อ่า
ColourSoul เนี่ยนะครับเป็นขนาดแบบ 30 ml นะครับข้างในประกอบด้วยแบบว่า น้ำหอมของ ColourSoul ที่มีมา เห็นไม่ได้เนาะ
อ่ะถือผลิตภัณฑ์ข้างไว้อ่ะ
ข้างในก็มี 30 อยากให้เห็นขวดอะครับ
ขึ้นมาขึ้นมาอ่ะ อ่าเอาเปิดดูเปิดดูอ่ะ
เดี๋ยว ไป insert นะครับ
อ่า
ก็คือแบบว่ามันจะเป็นรุ่นแบบตัวจิ๋วๆอย่างเงี้ยน่ารักมากๆครับอยากจะให้ทุกคนเอาไปให้แบบ
เป็นของฝาก
คนรักเป็นของฝากหรือว่าไปเป็นแบบ
อ่ะ
ใช้เองเวลาเราเดินทางแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ราคามันพิเศษค่ะ
ราคาวันนี้ก็พิเศษครับเพราะว่าก็ไม่ได้ปกติครับไม่ลดไม่ได้ลด
พิเศษปกติครับ
ติดต่อถ้าเป็นแฟนสนใจหรือบุคคลทั่วไปสนใจต้องติดต่อซื้อได้ที่ไหนยังไง
ที่ไหน
ซื้อที่นี่เลยครับครับ
มีของ3 วันงานมี 3
มีช็อปตรงนี้นะครับที่นี่จะทำ3 วันนะครับก็
เขียนเตอร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อ่าโอเค
โอเค
อ่ะพี่เป๊กขออัปเดตเรื่องอาการ ปวดหลัง
ครับผม
รับฟังครับก่อนค่ะ โอเคอัปเดตอาการค่ะพี่เป๊กขาอุบัติเหตุที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่อนข้างแบบเจ็บมากนิดนึงนะครับเพราะว่า กระดูกหัก4ซี่นะครับ
ซี่โครงซี่โครง
ใช่ครับแล้วก็
หรอ
ร้าวอีกหนึ่งที่ตรงปลายอะไรนะครับ
เออ
แต่ว่ามันไม่มีเฝือกที่จะใส่ได้แค่เป็นเฝือกเป็นแบบที่รับ support อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วช่วงนั้นคุณหมอก็คืออยากให้ผม ต้องแบบว่าอยู่เฉยๆนะครับไม่ห้ามทำกิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเดือนหนึ่งอะไรครับแต่ซึ่งเป็นไปไม่ได้เราต้องซ้อมคอนเสิร์ตเยอะมากใช่ไหมครับ
อ่า
ก็มันก็เลยยังไม่หายดีครับก็ต้องไปเอ็กซเรย์เรื่อยๆว่า
อ่า
เขาจะไปแทงอะไรไหมหรือว่าเขาจะเคลื่อน หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออไม่
ก็ตอนนี้ยังไม่หายดีครับหายใจก็ยังเจ็บอยู่ครับแต่ตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวซ้อมเต้น กับซ้อมคอนเสิร์ตสำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่นะครับก็คือเป๊กอ๊อฟไอซ์ครับ
พี่ยอมถามย้อนกลับไปมันเกิดจากอะไรครับพี่เป๊ก
อะไรนะครับ
มันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากอะไร
ครับผมก็จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ผมประมาทนะครับไปขับ ATV นะครับรถ ATV คันใหญ่ๆนะครับแล้วก็มัน
ความ
คว่ำแล้วมันมาทับผมอะไรอย่างเงี้ยครับจะ ทับผมเลยนะครับถ้าเกิดพี่ๆอยากเห็นนะครับ
มีรูปเหรอ
ผมฝาก channel ของผมได้ไหมครับ
เอาแบบแปลภาพ insert แปลภาพ insert
พอเป็นเสร็จก็คือผมตอนนี้อยากจะเป็นแบบยูทูบเบอร์นิดหน่อยนะครับ ชื่อเพชรผลิต Official นะครับก็จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะมีช็อตที่ผมโดนรถทับด้วยอะไรเงี้ย มันดูน่ากลัวมากจริงๆนะครับก็ไม่
อ่า ณตอนนั้นที่เป๊กโดนเป๊กรู้สึกยังไงบ้างณเวลานั้นว่าเฮ้ยมันจะยังไงหรือมันจะอะไรยังไง
ตอนนั้นก็ไม่คิดเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่รู้สึกเจ็บมากปวดมากต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คิดว่าเกือบจะไม่ได้ขึ้นโชว์ใน Grammy RS แล้วนะครับเพราะว่าเจ็บมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าผมก็ต้องบอกคุณหมอว่าต้องขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอเลยอนุญาตครับ
แต่ว่านึกถึงงานก่อนเลยอันดับแรก
ใช่ครับเพราะว่าเราซ้อมเต้น ซ้อมงาน2K ของ Grammy RS ไว้นานมากนะครับก็ เราซ้อมแล้วเราก็ต้องแบบทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วเขาขั้นพอไปหาคุณหมอแล้วขั้นตอนกระบวนการรักษาต่อไปมันต้องทำอะไรบ้าง
คุณหมอบอกว่า
ก็คือต้องเอ็กซเรย์ตลอดเวลานะครับแล้วถ้าเกิดปวดก็ต้องแบบไปหาคุณหมอเลยครับเวลาผมซ้อมเต้นแต่ละทีก็ มันจะ ปวดมันจะเหมือนแบบมันจะแบบเหมือนขยับเยอะแล้วมันจะปวดอะครับก็ ต้องไปหาหมอ
มันส่งผลกับการ
เขาบอกไหมเขา
มันส่งผลกับการร้องเพลงไหมคะพี่เป๊กเรื่องหายใจปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเหมือนกันครับเพราะว่าเวลาหายใจก็จะเป็นแบบว่าเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บซี่โครงเหรอ
มันเจ็บซี่โครงครับ แล้วว่าลุกหรือทำท่ายากหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเจ็บ
อะไรอย่าง
ทำท่ายาก
เต้นท่ายากไม่ได้แล้ว
ครับครับเต้นท่ายากครับ
แล้วอย่างนี้คอนเสิร์ตก็คือ
แล้วอย่างเวลานอนล่ะคะนอนมันแบบว่าต้องตะแคงหรือว่าต้อง
เต็มที่
มันมีจี๊ดมามันมีจี๊ดมา
มีท่านอนเฉพาะ
มีครับมีครับก็มีตลอดก็คือต้องผมต้องจริงๆผมต้องใส่ support ตลอดนะครับแต่ว่านี้ออกงานเลยไม่ได้ใส่มาครับ
บอก
พี่เป๊กกลัวไหมว่าถ้าเราไม่ได้พักตามที่หมอบอกกลัวมันจะเรื้อรังไหมแล้วมันกระดูกมันจะไม่ประสานกัน
มีกลัวเหมือนกันครับเพราะว่าพออันนั้นต่อก็ยังไม่มีเวลาพักนะครับก็ต้องไปเป๊กออฟไอซ์ต่อแล้ว
เออ
ทีนี้ก็เลยแบบว่าอะไรที่เราทำได้ที่แบบไม่ซนมากที่สุดก็จะทำอะครับ
เขาบอก
ก็คือแบบ <laughs> จะอยู่เฉยๆอะไร
เขาบอกไหมคะว่าระยะเวลาที่จะหายดีเป็นปกติคือประมาณไหนคะ
ใช้ระยะเวลานาน
เวลานานไหม
ก็คือตราบใดที่เรามีเวลาพักให้มันอยู่กับที่ให้มันสมานตัวเองนะครับก็
พักเยอะก็หายเร็ว
พักเยอะก็หายเร็วถ้ายังซนก็ยังก็ไม่หายนะครับ
ก็ไม่ค่ะ
อืม
ก็
ซึ่งตอนนี้ต้องซ้อมคอนเสิร์ตเยอะแค่ไหนพี่เป๊ก
เยอะก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็เกือบจะทุกวันนะครับไหนจะต้องคือผมยังไม่ได้เตรียมตัวแบบว่า
เพลง
มีคอนเสิร์ตใหญ่ก็ต้องแบบ ทำ รูปร่างหน้าตาให้โอเคใช่ไหมให้ดีใช่ไหมครับ
อ่ะ ไม่ ไม่งั้นพี่ถามอาการอย่างเงี้ยมันทำให้เรื่องงานต้อง cancel ไหมหรือว่าต้องลดหรือว่ายังไง
มีบ้างครับมีบ้างครับก็จริงๆแล้วออกจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ทั้งทีเราก็ต้องแบบ fit and firm ใช่ไหมครับ
อ่า
ช่วงนี้ก็เสียใจมากที่
ติดกล้าม
ยังไม่ได้ ทำ เขาเรียกว่าอะไรนะครับออกกำลังกายอย่างเต็มที่เพราะยังเจ็บอยู่อะครับผม
เออ
แล้วเพลงใหม่เราก็เต้นด้วยไง Night Bird อ่ะ
Night Bird อะ Night Bird อะครับขอบคุณมากครับที่จำได้นะ ก็เป็นเพลงใหม่นะครับขอโอกาสโปรโมทเลยนะครับก็ มี Night Bird นะครับที่เป็นเพลงใหม่ของผมนะครับออกมานะครับก็อยากจะฝากทุกคนเลยนะครับมันก็เป็นสไตล์แบบ อาจจะเป็นแบบไม่ค่อยเหมือนเพลง ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะทำอะไรให้มันสนุกสนุกแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบฟังอะไรสนุกสนุกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างก็ต้องขึ้นเป๊กออฟไอแล้วมันจะมีผลต่อการเต้นไหมเพราะน่ารักน่า love ก็ต้องเต้นเยอะแล้วเพลงนี้ก็ต้องเต้น
อยากจะบอกว่าน่ารักน่า love นี่คือธรรมดาไปเลยนะครับเพราะตอนนี้เรามีเพลงใหม่นะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ
อ่า
อ่า
เป็นเพลง แบบเฉลิมฉลอง 15 ปี เป๊กออฟไอซ์
อ่า
นะครับก็คือมีแค่คนโทรผิดไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็จะมีเป็นอีกเพลงหนึ่งครับเหมือนกัน
เออ อ่า
ซึ่งเต้นหนักกว่าเดิมไป
เป็นเพลง
คือเพลงอะไรคอเซนเตอร์
เลยเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับก็ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะได้ออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
บัตรยังหาได้อยู่เนาะพี่เป๊กตอนนี้บัตรยังหาได้อยู่
บัตรยังได้อยู่ครับน่าจะยังได้อยู่นะครับแต่ว่าเริ่มแบบเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือน้อย
ก็รีบๆซื้อกัน
ครับอยากจะให้ทุกคน ถ้าเกิดมีเวลาว่างอยากจะไปเชียร์กันหรือว่าอยากจะไปรำลึกความทรงจำตอนที่เราเด็กๆนะครับ15 ปี Beck of Ice แค่คนโทรผิดอะไรแบบนี้นะครับก็เชิญนะครับเจอกันนะครับวันที่ 4 แล้วก็ 5 พฤศจิกายนนะครับที่ Paragon Hall ครับผม
อยากให้พี่เป๊กสุดท้าย spoil ให้แฟนคลับว่าจะได้เห็นเป๊กออฟไอซ์ในรูปแบบไหนที่ห่างหายกันไปนานกลับมารวมตัวครั้งนี้
ครับผมการมาเจอกันในครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการเจอกันแบบพิเศษเลยนะครับเพราะว่า ทุกคนพกความ เขาเรียกว่า 15 ปีแล้วก็ผ่านอะไรกันมามากใช่ไหมครับ เราก็ได้เรียนรู้อะไรกันมาแบบพอสมควรเราก็มีความมีของอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะไปใส่กันบนคอนเสิร์ตในรอบนี้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครว่างเชิญมาดูคอนเสิร์ต เป๊ก ออฟไอซ์
เชิญมาดู
เชิญมาดูนะครับบัตรยังพอจะมีเหลืออยู่นะครับ ดูกันได้ที่ theconcert.com นะฮะ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับ
มือถือนี้